Supply box ready for pickup. Targets are up. Get to work.
โอ้ ไอ้เหี้ยไม่มีของอ่ะประหลาดโคตร
Place has been looted. Stay sharp.
ได้ห้าพันแล้ว นิดเดียว วิ่งฟาร์มแต่นี้น่าจะได้นะ อ้าวบ้านนี้เข้าแล้วเนอะ
They're targeting me.
มี ตัวเหรอ
Somebody, anyone want a shield?
ปะซื้อโหลดก่อน ซื้อโหลดก่อนปะตรงนี้ปะ
Buy station identified.
เจอกันตรงนี้ปะ ซื้อโหลดก่อนนะเซนเดี๋ยวค่อยมามาเก็บ
ได้พี่ได้ได้ได้ ไปไหนที่นู่นเหรอ
อืมจ่ามาจ่า
โตเพียบเลย
Objectives updated. Move to the next location.
โตเพียบเลย
เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาเก็บ
Moving up. Forget what I said.
เฮ้ยมีคนเหรอกูไปก่อน ละ
I got the wheel.
ตรงนี้มี
Repositioning.
เอารถมามันก็รู้ดิจ้ะ
Copy cash drop.
ขับรถมาทำไม มันมีตัวอยู่แถวเราใกล้เราด้วยนะ
I got the wheel.
ไปขับรถเล่นก่อนไป
There's a little cash here.
Loadout drop headed your way.
เฮ้ยมีคนอยู่นี่
ตอนมัน
Heading out.
ลงอยู่ตรงกลาง
เอามาเลยเหรอ
เอามัน
จุดแดงขึ้นแล้วสังเกตเอาเองนะในเรดาร์
โอ้โหเหี้ยเกาะแตก
สู้มันได้เลยเฮียโปทั้งนั้น จำมาก
สวย
แบบว่าดีอ่ะ
กู
เป็นโซน
แถวสองอย่างเดียวเลยสัตว์ไม่ไหวแล้วเฮียอยู่แนวหน้าตายอย่างเดียวเลยกู
ปะถอยจะอยู่แถวนี้นาน ถอยไปเก็บ scavenger เราเดี๋ยวปะ
ไปเก็บอะไรนะ
scavenger ตรงนั้นไม่มีคน
Repositioning.
Overtime แล้ว
เราจะไปกันยัง
ไปเดี๋ยวถอยแล้ว
รออยู่ มา
เฮ้ยทำไร
Gas is closing in.
อ่ะซื้อดึงเกิดไว้คนก็ได้เทน เทน
ซื้อนี่มันเกาะไม่มีเกาะเลย
ตัง
ไอ้เหี้ยตัวเดิมให้พี่ฆ่าไอ้เหี้ย
มันเกิดอะไรไม่เอายูบีอ่ะ
ยู วี ก็ได้ซื้อเถอะ
ตัวเดิมวิ่งเข้ามาหาพี่ แล้วแจ็คคิดว่าพี่ควร
ยูบีอ่ะ
ฆ่ามันไหมล่ะ
เปิดเลยเปล่า
เออ
ก็มันเป็นมดเวอร์เต็ดด้วยไงก็เลยยิงแม่งมันซะเลย
ใครมีกระสุนลูกซองไม่ใช้มั้งวะ
ผมไม่ใช้ไอ้ไม่มีนี่หว่า
เฮ้ย
I found some shells.
วาง โตนั่นอยู่นั่น
Repositioning. I got the wheel.
Enemy U A V overhead.
We are in the safe zone. The fight is coming to us.
ตีหนึ่งเลยนะตรงนั้นอะ
เป็นคนธรรมดาปะวะ
Contract updated.
เอามาเลยเหรอ
New objective identified.
ไปเอาอะ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
มันไปหามันว่ะไอเนี่ย
โอ้เฮียโป โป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 ร เป็นโปร
Under fire!
มันเป็นโปร
มันขัดเลย
จะดาวแล้วตรงนี้จะดาวแล้ว
นัดเดียวล่วงนะผู้ชม
ชุบเลยชุบยัง
จ้าโคตรเก่งเฟรเซอร์มึง
ทำให้อยู่
โคตรบ่งบอกแล้วว่ามึงอยู่ตรงไหน
Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
ตายตายเป็นตี้เลย
Enemy U A V overhead.
แค่สบตาก็ตายหันไปมองมันกำลังวิ่งอยู่พัก ตายเลย
ไม่มีแต่กูว่าไอเวน
Moving.
รอวิ่งเข้ามา
Teammate has been cleared for redeployment.
เออ
มาดิ
เออ
มาล่า มาล่าสักทีจ้าบีบี
ขึ้นมาดิ เฮ้ยเหี้ย
อะไร
ขึ้นมาดิ
ฮะ
เป็นโปร
โอ้ยไปไหน
มามะมามะ
ทำไมล่ะดาวละ
อืมไม่เอาของลงเองอ่ะ
ดาว
เดี๋ยวกู
เฮ้ย
อะไร
เหี้ยเอ้ย
อืมเอาลง
อะไรนะ
ครับผมละ
มันมองทะลุเปล่าวะที่มันไม่เห็นกูได้วะ
มันเหลือตัวเดียวนี่หว่า
Your teammates in the Gulag.
เฮ้ย
เดี๋ยว
ข้างหน้าแจ็ค
If they survive, they can redeploy.
อะไร
มันอยู่ตรงไหนวะ
บ้านหน้าเนี่ย แจ็คอยู่บน
บ้านหน้า บ้านหน้า
นี่นี่นี่
ตอนที่ผมตายอ่ะ
มันจะร่วงอยู่แล้วแจ็ค สวยแจ็คมากสวยมากสวยสวย
มีเงินหกพันไปชุบวันเลย ไอ้สัตว์ชะโงกหน้านิดเดียวตาย
สวยมาก มันไม่กล้าขึ้นด้วยแจ็ค
ซื้อทำหา
Anything you need, go see that
ซื้อทำหา
เที่ยว
vendor.
ไอ้จ่ามาแล้ว
Teammates in the gulag.
เงาไงว่ายิงเงา
If they survive, they can redeploy.
เที่ยวลูกซองค้ำไว้อยู่
Your teammate is redeploying. Stand by.
ป้าบอกว่าเหี้ยยิงเงาตัวเอง
ต้องโดดกลับมาถ้ามันเก่งจริงนะ
เปล่าเปล่าพี่ยิงใส่เงาตัวเองไง อ่าไอ้เหี้ยหลงก็นึกว่าศัตรูยิงก่อนเลยไม่ได้ถาม
มันต้องโดดกลับมาเอาของมันสิวะ
Your teammate is redeploying. Stand by.
สวย
มันจะกลับมาไหม
ผมกลับมาแล้วจ้ะ
ใช่เหมือนพวกมัน จะกลับมาไหมปืนมันปืนธรรมดาเหรอวะ
บ้าปืนโหลด
ตัวเหรอเนี่ยมันต้องกลับมาดิ แล้วกลับมาเอาปืนมันแน่
Contract complete. All supply boxes located.
หายเจอ
เนี่ยตังค์เยอะแยะเลยเราอ่ะ
Does anyone need this?
ดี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 
ตังเยอะเหรอ
จัดเลย
เอาลังกระสุนหน่อยเลย
เนี่ยซื้อดึงกงดึงเกิดไป
Anything you need, go see that vendor.
แต่ก็เจอ วี แอล เค โลกสีทองซะเลย
ไปซื้อนี่ดีกว่าแจ็คไปซื้อนี่ดีกว่า
Loadout drop headed your way.
เย้เจอ
เดี๋ยวค่อยไปเอาโหลดเอา เงินขึ้นมา
ไอพี่มันรันเดียวนะ
จบไปแล้ว
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
เดี๋ยวพี่เอา เอ อาร์ ไปสองกระบอกแม่งก็เลย
ระวังนะ
ดูดิ
เอาโค้ดก่อน
ปืนหลักเป็นอะไรวะ
นี่มีตัว
ไปซื้อของตรงนี้กันป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปืนปืนหลัก
Buy station identified.
เอาไง
เป็นเอ่อ
ได้พี่
หรือว่าจะไปเล่นตรงที่ว่าไอ้นี่
อืม
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้ปืนหายวะ เอ้า
ใช่
ใครมีกระสุนลูกซองไม่ใช้ไหม
เนี่ย
Some shells here.
I found some shells. I found some shells.
Shotgun rounds marked.
เมื่อกี้มันไม่กล้าขึ้นไว้แจ็ค
อ๋อ
ที่ถือซองอยู่
เอ้ยเข้าได้เหรอวะไม่ได้นะวะ
ด้านล่างก็ขอเป็นเอ่อ เอ็ม โฟร์อยู่ไหนวะ
หลอกกูเหรอ
บอกมันเลยก็มาดิครับ
นี่เป็นแอก ไม่เก็บด้วยนะท่านผู้ชมเราแบบว่าหลอกให้แม่งวิ่งเข้าไปเอา จะโหลดให้
เออว่าลืมชิบหาย
Gas is inbound.
เอ้ยแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเอาปืนมาผิด
แจ็คขอตังค์สองพันเด
โอ้ยแม่ง
นี่นี่นี่ขอสองพัน
Anything you need, go see that vendor.
เลินละ เฮ้ยเมื่อกี้มันเอาตรง
อ๋อ
กูใส่แมกกาซีนกมม
ไหนวะกล่อง
แล้วก็เลยต่อวะ จิ๊บ
ตึกสูงมีคนเปล่าวะ
คอมมานโด ก็อะไรกวะ มันเหลือสองช่อง
ไม่เห็นนะ ไม่มีเปล่าวะนัดเบียดดูดิ
พันท้ายสุดท้ายก็น่าสนใจ
ไม่มีนะ ซื้อดึงเกิดไปเลย
เออใช่ใช่
ซื้อดึงเกิดกันก่อน ที่เหลือค่อยค่อยโยนนะเนี่ยเนี่ย ยู เอ วี ให้จ่าซื้อดึงเกิดก่อนก็ได้เหลือค่อยซื้อ ยู เอ วี เฮ้ยฮอมาฮอมา
ลายไม่สุด
ฮอมา
We need radar.
U A V entering the A O.
เสื้อเสื้อใครมีเสื้อ
ไม่เห็นยิงกันวะ
เฮ้ยตึกนี้
Moving in. Wish me luck.
ตึกข้างบนมีคนไหมอ่ะ
Be advised, U A V is bingo fuel. R T B for resupply.
คอปเตอร์ไหนบอกยิงคอปเตอร์ ไม่ยิงเหรอ
ฮะ
ไม่มี ไม่มีอะไร
มารับเพื่อนมาวะ
แกเข้ามาทักทายเฉย
เฮ้ยตรงนี้มีคน
กาดคลิปเนี่ยกลัวกลัวรบกวนอะไร ก็เลยแบบไม่อยากรบกวนดีกว่าอะไรเงี้ย
เนี่ย วิ่งมาละตีนึง
Never mind.
กูเอาไป เอา เอฟ สิบสามกับไอ้ กับ อาร์ โอ สามห้าไปซะเลย
โดนไหม
อินฟราเรดดีไง
Enemy marked. Enemy marked.
ไม่โดนเหรอ
สองตัวสองตัวสองตัว
เออ
ตึกนี้มีนะตึกนี้มานะ
ปืนคู่ปืนนรก
ตึกไหนอ่ะ
คู่บนโนด ลง
ตรงนี้จ่ายอยู่
เข้ามาตัวนึง
Friendly U A V overhead.
ใช่ไหม
ตึกที่ที่เจ็ดอยู่อะตึกที่พี่เจ็ด
มันควบปืนไม่จำเป็นจะต้องเป็นอะไรปืนได้ทุก
มีตัวนึงอยู่
แล้วไงโดนลงมาแล้ว
There's an enemy team hunting you.
Fuck you.
มันไม่เอ็ม
แล้วตึกตึกจ่ามีไหม
ตึกจ่าไม่เห็น
เฮ้ยมันมันกำลังจะเข้าวงแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
หาจ่าอยู่อ่ะ
ดาวแล้วพี่ดาวข้ามตึกดาว
กำลังจะมาบอกว่านี่ก็คงอาจจะแค่คุยข้างท้าย
เฮีย
มีอีก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ก่อน
ตีนเขาซ้ายมือ
ที่จะหายไป ก่อนที่จะหายไปมาราธอนไปประมาณสักห้าวันเต็มเนี่ย
ตีนเขาซ้ายมือ
อ๋อ
พอดีพอดี
ลองผมก่อน
พอดีว่าก็ต้องไป เรียกว่าสร้างชื่อเสียงมาอย่างนิดหน่อย
โอ้
เลยเขายืนตัวอ่อน
ใครก็ได้ชุบน้อย
ก็คือตอนนี้เขายืมตัวไป ไปทำ
เป็นชุบหน่อย
ไออะไร
ไม่ได้จ้ะ
ข้างล่างล่างข้างล่าง
ถูก
แม่งโป้ไอ้เทียเนี่ยยิง
แจ็คแจ็คตามจริงมันไม่ใช่เรื่องเศร้าหรอกแต่รู้สึกเห็นข่าวที่เมียนมาแล้วรู้สึกแม่งสลดใจยังไงก็ไม่รู้เว้ย
แจ็คอย่าเพิ่ง
โอ้ไม่ต้องมาสนใจ
เฮ้ย
เดี๋ยวขอ
Going this way.
หนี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 แจ็คหนีเลย
โอ้ยเหี้ยแม่งเจอโปร
หนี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 
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
ไปไปไปแม่งยิงทะลุตึกได้ไม่ได้โหดหรอกมันโกงมันทะลุตึกได้
Contract located.
เอาเพื่อนก่อนเหรอ
อืม report
อืม report ไปเลยจ้ะยิงทะลุตึกได้บ้าไปแล้ว
Located a supply box. Secure that position.
อะไรวะเนี่ย
Contract updated. New objective identified.
ไป
Anything you need, go see that vendor.
ไปเดี๋ยวไปตรงนั้นแหละเฮ้ยมีรถว่ะ
ไปไหนไอ้รถนี่มันท่าทางจะมันจะรู้เปล่าวะไม่รู้
Contract updated. New objective identified.
แจ็คพยายามอย่าโดดอย่าโดดนี่มันได้ยินนะพยายามอย่าโดดกระจก
Primary objective accomplished.
Body armor here.
มีแล้วพี่มีแล้วปะเดี๋ยวไปชุบเพื่อนก่อนวะหน้าเนี่ยชุบแม่งนี่เลยจ้ะ
ตายดิถ้ารถเพิ่งไปจอดนะ
ใช่อะล้มจอดอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยเหรอ
ลองไปดูก็ได้ไปพิสูจน์ด้วยตัวเองบรรทุกมันเพิ่งจอดเลย
ชุบแล้วเข้าบ้านก่อนชุบคนคนคนละคนเลยนะ
โดดร่มมาแล้วนะตัวนึง
ปล่อยมันเดจ้าอยู่นี่ก่อน
โอ้แล้วกูจะไปไหนดีล่ะเนี่ย
L M G marked.
เข้าไปอยู่ใต้นู้นดีกว่ามั้ง
Heading out.
แจ็คไปดีกว่าไปเลยดีกว่า
หลอนเฮ้ยนั่นไงมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น
Repositioning.
ปล่อยมัน
Enemy U A V overhead.
มีผมมาละ
อุ้ยชิบหาย sniper บน airport
เฮ้ยรถตาม
ไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้คันนี้แหละไอ้ไหมที่มันจอดอยู่บนเขาอะ
Fuck you!
Don't worry, you'll make it.
เทน
ไม่ใช่เหรอเออระวัง airport นะมี sniper ตัว
หน้ากากอะ
ปืนระยะกลางหน่อยไม่ได้เหรอเพื่อนเอ้ยไม่ให้กูไม่เอาก็
เทนมีเกาะแล้วใช่ป่ะ
นั่นนะ
อ่ากระสุนห้านัด
ไปอยู่ใต้ดีกว่าใต้นี้ดีกว่าปะแต่มีปืนยัง
ไม่มีมีสไนเอ้ยไม่ใช่มีลูกซอง
เนี่ย
นอกนอก
Enemy U A V overhead.
ประกอบไปจ้า
เนี่ยผมเนี่ย
จ่ามามามาหาเพื่อนมา
ตัวนี้มันอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปข้างใต้
Assault rifle here.
นี่นี่นี่
ไอพอร์ตไอพอร์ต
Never mind.
เกาะไปใต้ไปใต้เทนใต้เนี่ยไปเล่นใต้เดี๋ยวเล่นง่ายกว่า
Repositioning.
กดดูคนที่สี่คนมั้งอาบิดดีป่ะ
มีมีกดอยู่
เจอคนไหมไม่เจอ
ไม่เจอยังไม่เจอ
This way, moving.
ไอ้สัตว์เมื่อกี้มันมองทะลุ
Relocating the safe zone.
ยิง
มองทะลุเลยยิงทะลุ ตึก
Enemy U A V overhead.
แม่งมาคนเดียวด้วยนะขับรถหนีไป
ยิงปลอมเหรอเปล่า
Mark the target.
ยิงอยู่ล่างนี่หว่า
บน
อยู่ตรงกลางเนี่ยเห็น
ปืนแมง
ไปซื้อ ยู วี ได้เนี่ย
มันจะเอารถมันกำลังจะเอารถมันจะเข้ามาในอุโมงค์แบบเราแน่
ใช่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 จ้ะ
มัน
เฮ้ยเดี๋ยวปืนใครวะทำไมสามสิบแปดนัดว่าใส่อะไรมาวะเนี่ย
มันเอารถแล้วมันเอารถแล้ว
ไอ้คิง
โอ้โห
เมื่อไหร่พี่เจิด
กำลังจะไปซื้อของข้างบนเลย
Gas is inbound.
ตัวเดียวตัวเดียวเทนแถวกระเช้าอ่ะอยู่ข้างบนนะระวังอยู่ข้างบนกำลังจะซื้อของเนี่ยเอ้ยว่าจะซื้อ ยู เอ วี เนี่ย
เฮ้ยบนหอคอยนะโอ้โห sniper
ทุบได้
โอ้ทำไม
มีตัวเดียว
ไม่ใช่ sniper
ใครมีเงินอ่ะใครมีเงินอ่ะทุบหน่อยดิ
เออ
โอ้ยคนเยอะ
Contact.
Enemy U A V overhead.
แต่ระวังหลังระวังหลังระวังหลังตรงนี้บนบน airport อะมี
ไปลงไปกลับลงไปกลับลงไปข้างล่าง
เนี่ยมาชุบนี่ก็ได้เนี่ย
Aid station marked.
แอบแอบแอบชุบเทนมองก่อนนะมองบนก่อนดิเทนอย่าออกไปหมดดิอย่าออกไปหมดดิ
รู้แน่
อ่ะบังให้โอ้ยเฮียอะไรมาแล้ว
จะตายจะตาย
เดี๋ยวกลับไปเอาของก่อนนะ
แจ็คนี่มันปืนอะไรวะใส่กระสุนสามสิบแปดนัดหมายความว่าไงวะ
Enemy U A V
ทำไมกระสุนน้อยอย่างนี้อ่ะ เพื่อ เอาแล้วไม่เปลี่ยนเป็นห้าสิบอ่ะ
ไม่จ่าสามารถไม่ต้องยิงสีก็ได้ ยิงเทียนัดไง ใช่ไหม
ปามัดที่ไหนแล้วเอฟฟาวัน
อ๋อจ่าบอกสามารถ
ฟาวันเอฟมาแล้วสุดท้ายวง
Area's clear.
เฮ้ยตรงนี้มีตัวมาหน่อย
Gas is closing. Get to the new safe zone.
จ้า
ขึ้นไปก็ตายดิหอคอยเห็นไหมน่ะ sniper
ไว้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 
อยู่นะ
ไว้แล้ว
เฮ้ย sniper เล็งมา
Friendly loadout drop on the way.
ไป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 ลงไป
จ้ามาเอาปืนได้
โดดแล้วโดดแล้วมาโดดแล้วมาโดดแล้ว
Dead. Enemy.
ปล่อยกลางอากาศเลย
จะยิงแล้ว
จ้า
ดาวเวน
โอ้โหหาเลยไม่มีใครตามมาเลย เห็นอีกสองตัว
เฮ้ยเห็นอยู่ข้างหลังเห็นมานี่ ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องเออเห็นแล้วเห็นแล้วสองตัว sniper ขยับมาขยับตามมาขยับตามมาเห็น เอามันสิเอา
จ้าจ้ากำลังมีคนลงไปหากำลังมีคนลงไปหา ข้างหลังข้างหลังแจ็คข้างหลังหลังนั่นแหละเออทางนี้ข้างล่างข้างล่างนั่นแหละเล็งเล็งทางนี้ไหม วิ่งไปสองตัว เมื่อกี้ไม่ไม่มีคนตามมาผมบอกว่ามันเห็นอีกสองตัว
ไปไม่ได้ sniper ทั้งสองตัวดักอยู่บนหอคอย
มันโดดหมดแล้วจ้ามันโดดหมดแล้วตอนแรก
มันโดดที่ไหนเนี่ยมันอยู่
เหลือสองตัว
ข้างหลัง
มันยังเล็งอยู่เลยเนี่ย
เดี๋ยวอาจารย์โดดแล้ว
เอามันเอามามัน
แจ็คดูหลังนี้ไว้
อีกตัวยังไม่โดดจ้ะอีกตัวยังไม่โดด ยังไม่โดดยังไม่โดดยังไม่โดด
เออดักไอ้ตัวที่ยังไม่โดดเนี่ยดักแม่งไว้ เฮ้ยอย่าไปยิงมันดิเดี๋ยวมันก็รู้ดิ ปล่อยมันก่อน เออโดดแล้วโดดแล้ว โดดมาสองตัวเลย
โอ้อย่างแม่นไอ้เหี้ย
ดึงก่อนดึงก่อน
No more rest.
ออกซ้ายเลยเนี่ยแจ็คออกซ้ายตรงช่องซ้ายเนี่ยเนี่ยช่องแตกอ่ะ
ตายไปเลย
เออเนี่ยไปนี่ไปนี่ไปนี่ สวย แม่งหน้าแจ็ค
เฮ้ย
สวยหลังหลังหลังแจ็คหลัง อย่างมัน ใช่
ไปขึ้นไปเจอขึ้นไปเจอขึ้นเข้าไป
เห็นบนบ้านนั่นแหละบนบ้านนั่นแหละ นั่นแหละจ้าสวย
เหี้ยกระสุนหมดเออเจริญ ข้างหลังพึบเลย ข้างหลังนี่อันนี้
ดึงได้ดึงได้ดึงได้ดึงก่อน
Still alive.
มาละมาละ
มันมันมันก็ไม่กล้าเข้าเหมือนกัน
เป็นอยู่ไหนวะ
Not yet for you. Come on.
ควายควายมันยิงอะไรวะเป็นไม่มีกระสุน
ก่อคอนเทนต์ก่อยังไม่เต็ม
ยิงจ่ากระสุน กระสุน
Does anyone need this?
เทียติด
โอ้ย
เทนก่อยังไม่เต็ม
เออ
I need targets.
Alright.
Send recon.
เทนต้องเอาที่บ้านก่อนอ่ะต้องเอาที่บ้านอ่ะมีตัวเดียวบ้านซ้ายเนี่ยบ้านหน้าเนี่ย
หายละ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเห็นใจเย็นคานไว้คานไว้
บ้านขวาเทนต้องต้องไปเอาบ้านซ้าย
เออ ปล่อยมันปล่อยมันคานไว้คานไว้คานไว้
ซ้ายอ่ะ
คานไว้คานไว้เชื่ออย่าคานไม่ไหวไว้จัด
วงเร็ววงเร็ว
จ่ามิโลจ่ามิโล
เอาบ้านซ้ายก่อนมาชาร์จบ้านซ้ายนี่แหละ นี่แหละอยู่แถวนี้แหละจานนอนลง
ข้างหน้าเลยเทน
Relocating.
จ่าข้างหลังเรามีระวัง
ข้างหลังข้างหลังเรามีเนี่ยแถวๆเนี้ย
ใช่เอาข้างหลัง
ฮันบีดหน่อยดิฮันบีดหน่อยดิ
เอาข้างหลังเลยมา
มีมีครับพี่
มีป่ะไม่เห็นมีเลยวะ
เห็นมีเลย
ก็เห็นไอ้นี่มันขึ้นอยู่ไม่ใช่เหรอ
น่าจะตายแล้วเนี่ยเนี่ยปืนมันอยู่เนี่ย
ไม่มี
ตายแล้วตายแล้ว เหลือสี่ตีสิบเอ็ดตัว
ไปค่อยพร้อมวง
อยู่บนเขา
ข้างบนนี่ข้างบนจานจานบนเพียบเลย
เห็นละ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 
โอ้โหปืน
เทนหน้าเอาคาเมื่อกี้
เออ
ตามมาวงแน่
ตามมาเทนตามมาตามมาเออตามมาตามมาตามมาเออตามมาโอ้โหเหี้ยเออ
Enemy took that one, but we'll be back.
วงก็ไล่ตูดไอ้จัดคนเนี่ยอยู่ข้างหน้าโอ้